เมนูแกงเห็ดพี่น้อง เห็ดปวกเห็ดรวม เห็ดไข่ เห็ดไข่ก็มีเห็ดปวกก็มีโอ้ยสังกะปีเห็ด อันนี้ก็แกงแบบมีผักอีตู่ ผักขา ต้นหอม พี่น้อง แล้วก็มี น้ำยานองแกงใส่น้ำยานางพี่น้อง มีหน่อไม้ใส่นำ หน่อไม้ก็ต้มแล้วแล้วพี่น้อง แกงใส่ หน่อไม้นำแกงเห็ดใส่หน่อไม้พี่น้อง พี่น้อง เอาเห็ดใส่เรียบร้อยแล้ว ทั้งหน่อไม้ทั้งเห็ดใส่เรียบร้อยแล้ว โอ้ยเสียงเดือดแล้วพี่น้องเดี๋ยวปรุงกัน เนี่ยพี่น้อง กำลังเดือดบูบๆใส่ชูรสกันพี่น้อง ใส่ปลาแดกนัวๆกันพี่น้องกรองพร้อม เนี่ยน้ำปลาแดก ขาดบ่ได้นะน้ำปลาแดกพี่น้องแกงเห็ด ใส่หน่อไม้อุ้ยหอม หอมปลาแดกพี่น้องคนกัน หุยๆอย่างดี ใส่แต่น้ำยานางเลยพี่น้อง ข้าวเบียร์บ่ได้ใส่บ่ได้มาข้าว เห็ดปวกครับเห็ดไข่พวก เห็ดสังกะปิ บ่ต้องปรุงหยังมากมายดอกครับพี่น้องใส่แต่ปลาแดก ใส่แต่ปลาแดกก็แซ่บแล้วพี่น้อง ปลาแดกนัวๆชูรส กับน้ำตาลนิดนึงหน่อยหนึ่ง ใส่ไป เดี๋ยวเราสิเอาผักมาลง พวกผักขาผักอีตู่ สุกแล้วเด้อพี่น้องความแซ่บความนัวได้แล้ว ใส่ผักขากันพี่น้อง ขาดบ่ได้เด้อแกงปวกแกงเห็ดแกงหน่อไม้ ต้องใส่ผักขา นี่พี่น้องตามด้วยผักอีตู่ รู้บ่พี่น้องผักอีตู่ คนไทยเอิ้นนางรักเด้อพี่น้อง บ้าน เมืองนอกบ้านผู้ข้อยเอิ้นผักอีตู่ เดือดคักเดือดแน่พี่น้อง คนลงมาพี่น้อง ตามด้วยต้นหอมพี่น้อง ตามด้วยต้นหอมก็ เป็นอันเสร็จพิธีเลยพี่น้อง มันสุกแล้ว รสชาติก็ได้แล้ว ผักก็ลงแล้ว เดือดก็เดือดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวซิมอยู่นะ โอเค เติมไปหยอดปลาแดกอีกหน่อยหนึ่งก็โอเคพี่น้อง แซ่บแล้วพี่น้อง มากินนำกันเด้อพี่น้อง เนี่ย มาแบ่งเอาพี่น้อง อย่างหลายเลย เต็มหม้อ เรียบร้อยพี่น้อง พร้อมกิน